อี อีแก่เอ้ยแค่กินน้ำแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ฮะแกจะเข้าโรงอยู่แล้วนะ หยุดเลยนะถ้ายังจะร้องนะเดี๋ยวโดนดีแน่
แม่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 กินไม่ได้นะแม่แม่อย่าเล่นสิแม่ กินไม่ได้ที่มันกระดาษนะแม่ เป็นอะไรอะหมูเนี่ยแม่
แม่โอเขาเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเปิ้ล ไม่รู้อายุเยอะขึ้นหรือเปล่าอะหมูนี้ทำตัวแปลกๆเหมือนเด็กๆเลยอะ แม่ โห
แล้วแม่โอเป็นแบบนี้โอไม่คิดจะพาไปโรงพยาบาลเหรอคะเปิ้ลว่าอยู่ใกล้หมออะน่าจะดีกว่านะ
ถ้าหมู อย่างนะแม่ ก็อยากพาไปเหมือนกันนะเปิ้ลแต่ว่า โอติดงานด่วนอะลางานไม่ได้เลยอะ โอก็อยู่กับแม่แค่สองคนน่ะ ถ้าโอไม่ดูแลแม่ไม่รู้ใครจะดูแล
เปิ้ลเข้าใจค่ะ ยังไงวันที่โอไปทำงานน่ะเดี๋ยวเปิ้ลหาเวลาพาแม่ไปหาหมอให้นะ
แม่ เฮ้ย จริงเหรอเปิ้ล เฮ้ยแต่ว่า เปิ้ลไม่รังเกียจแม่โอเหรอที่แม่โอมีพฤติกรรมแบบเนี้ย
แหมไม่รังเกียจหรอกค่ะก็เปิ้ลก็บอกแล้วไงว่าแม่โออ่ะก็เหมือนแม่เปิ้ลเหมือนกัน
ขอบใจนะเปิ้ล แม่ครับ ระหว่างที่ผมไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะพาแม่ไปหาหมอนะครับ ผู้หญิงคนนี้ จะมาเป็นเจ้าสาวของผมนะครับแม่
เจ้าสาว
ครับ
เจ้าสาว
เจ้าสาวครับแม่
สาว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 เจ้าสาว
ขอบใจนะเปิ้ล
ค่ะ
เออเปิ้ลเดี๋ยวไปก่อนนะ
จะไปแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะเออเปิ้ลโอไม่อยู่สองสามวันน่ะโอฝากเปิ้ลดูแลแม่ด้วยนะแต่ที่สำคัญน่ะอย่าลืมพาแม่ไปหาหมอนะเปิ้ล
ได้ค่ะโอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะจัดการให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ขอบใจจ้ะ จ้า แม่ครับ เดี๋ยวผมมาทำงานก่อนนะครับแม่แล้วเดี๋ยวอีกสามวันเราเจอกันนะครับ
ทำงานบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปก่อนนะเปิ้ล
ค่ะเดินทางดีๆนะ
ครับ
น้ำ น้ำ โอ๊ยน่ารำคาญชะมัดเลยว่ะ อ่ะกินเข้าไป อี อีแก่เอ้ยแค่กินน้ำแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ฮะแกจะเข้าโรงอยู่แล้วนะ หยุดเลยนะจะร้องไห้เหรอ หยุดเลยนะถ้ายังจะร้องนะเดี๋ยวโดนดีแน่ รู้ตัวบ้างไหมว่าทุกวันนี้อยู่เป็นภาระให้ลูกเนี่ยฉันน่ะรำคาญแกมากเลยนะอีแก่ เมื่อไหร่แกจะตายตายไปสักทีไม่รู้โอ๊ยน่ารำคาญเว้ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ โอ้ สวย โอ้ยนี่ก็สวยโอ้ยโอ้ยสวยจังเลยอ่ะโอ้ย
น่ารำคาญอ่ะอย่ายุ่งได้ปะ ของพวกนี้มันราคาแพงเข้าใจไหมเกิดทำหล่นลงไปเสียหายใครจะรับผิดชอบฮะ จะไปไหนก็ไปเลยปะ
ขอโทษ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะ นะซื้อให้ใหม่
หน้าอย่างแกเนี่ยนะจะซื้อให้ใหม่ ลำพังดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยจะซื้อให้ใหม่ ทุเรศ
ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
โทษฐานที่แกทำให้ฉันหงุดหงิดมากเลยนะวันนี้ ฉันจะให้แกอดข้าวเย็นให้ตายห่าไปเลยดีไหม ฮะ แล้วแกอย่าไปบอกโอล่ะ เข้าใจป่ะ เอ้า เข้าใจก็ไปสิไป ไป
หมี หมี หมี
น่ารำคาญหงุดหงิดชะมัดเลยว่ะ
หมีจัด
โอ้โห บ้านหลังใหญ่จริงเลยเนี่ยฮะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห เออ ว่าแต่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านจริงเหรอ
ไม่มีหรอกกว่าโอเขาจะกลับอ่ะก็พรุ่งนี้เย็นน่ะ
อืม
ที่เหลืออยู่อ่ะ ก็แม่แก่ๆบ้าๆบอๆไม่รู้เรื่องหรอก
งั้นวันนี้ เราก็มีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งคืนสิจ๊ะ เออ ว่าแต่เห็นเธอบอกว่าแฟนเธออ่ะ เขามีตู้เซฟอยู่เก็บเงินไว้เยอะเลยไม่ใช่เหรอแล้วเธอไปเอาเงินมาบ้างยัง
ยังเลยอ่ะ คือยังหากุญแจไม่เจอเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเจอกุญแจเมื่อไหร่อ่ะ มันจะกวาดให้เรียบเลย
นี่มันต้องอย่างนี้สิจ๊ะ งั้น เดี๋ยววันเนี้ย เราไปมีความสุขกันดีกว่า อืมไปจ้า บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะจิ๊ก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 บะบะโอบะบะโอบะบะ
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วล่ะคะคิดถึงจังเลยอ่ะ
จ้า อ๋อคิดถึงเหมือนกันนะอืมจ้าจ้าจ้า
นั่งก่อนค่ะคุณ
อ้าย เออเปิ้ลเป็นไงดูแลแม่โอเหนื่อยไหมเออแล้วที่ว่าต้องพาแม่โอไปหาหมออะหมอว่าไงมั่งอะเปิ้ล
อืม อ๋อ ไปหามาแล้วหมอบอกว่าคนแก่เขาจะมีอาการแบบนี้แหละเดี๋ยวก็หาย
อืมอืม อ๋อเออเออดีเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เออโอมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเปิ้ลไปเอาหาน้ำเย็นๆมาให้ทานนะ นั่งรอแป๊บนึงนะคะ
จ้ะ โอ้ยแสนดีจริงๆเลยอะ เอ้ย
ทานน้ำก่อนค่ะ
จ้ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะที่ทำงานเหนื่อยไหม
อืมก็งานยุ่งนิดหน่อยอะนะ
อืม
เออแต่ว่า โอเนี่ย ขอบคุณเปิ้ลมากเลยนะที่ดูแลแม่โออย่างดีพาแม่โอไปหาหมอ โอดูคนไม่ผิดจริงๆนะเปิ้ล
แหมเปิ้ลก็บอกแล้วไงว่าแม่โออ่ะก็เปรียบเสมือนแม่เปิ้ลเหมือนกัน เออ เปิ้ลว่าจะถามโออยู่ว่าโอเก็บกุญแจตู้เซฟไว้ที่ไหนเหรอ
กุญแจตู้เซฟเหรอ อ๋ออยู่ในกล่องสีแดงในตู้เสื้อผ้าโอเองอะเปิ้ลมีอะไรปะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะคือเปิ้ลกลัวว่าคุณแม่จะเอาไปเล่นน่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทำหายก็เลยอยากจะเก็บไว้เอง
อ๋อเออรอบคอบดีนะอืม ผมเนี่ยไม่ผิดหวังในตัวคุณจริงเลยนะไม่ได้คุณเนี่ยผมแย่เลยอะ อืม
เหนื่อยไหม เมื่อยไหมเดี๋ยวเปิ้ลนวดให้
อืม โอ้ดีจังเลยอะเปิ้ล
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เหนื่อยๆเนี่ย
ว่าฉันจะทำกุญแจหายอะ
แม่
เพราะว่าฉันรู้ที่เก็บกุญแจ เพราะว่าฉันเป็นคนเก็บไว้เอง
เออคุณแม่ไม่ได้ป่วยเหรอคะ
คงจะผิดหวังมากเลยสินะ ที่ฉันไม่ได้บ้าเหมือนอย่างที่แกคิด <laughs> ฉันน่ะสติดีทุกอย่าง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมงงไปหมดแล้วแม่มันมันเกิดอะไรขึ้นนะแม่
โอ้แม่ต้องขอโทษด้วยนะที่แม่โกหกลูก แต่แม่ต้องทำแบบนี้เพราะแม่รู้ว่าโอจะเอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน จริงๆอ่ะแม่ก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้นิสัยเป็นยังไง แต่แม่ก็อยากจะลองใจแกล้งทำเป็นป่วยแกล้งทำเป็นบ้า โอรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้ มันต้องการแต่เงินของลูกเท่านั้น แต่แม่นะไม่คิดเลยนะ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำเลวได้ขนาดนี้
แม่พูดอะไรอ่ะหนูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ เธอด่าทอฉันสารพัดตบตีฉันแถมยังไม่ให้กินข้าวอีก ที่สำคัญนะ เธอยังพาผู้ชายมานอนกกอยู่ที่บ้านฉันบนเตียงของลูกของฉันด้วย
จริงเหรอเปิ้ล
ไม่ไม่จริงนะโอโออย่าไปเชื่อแม่นะแม่พูดโกหกอ่ะ มันไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะโอ โออย่าไปเชื่อนะ
โกหกเหรอ โกหกงั้นเหรอ ดูนี่ โอลองคิดดูนะลูก ว่ายังอยากจะแต่งงานกับนางงูพิษนี่อยู่หรือเปล่า
โอโออย่าไปเชื่อแม่นะมันไม่ใช่นะคนในคลิปเนี่ยไม่ใช่เปิ้ลนะโอไม่ใช่เปิ้ลนะ โอ โอเชื่อเปิ้ลนะไม่ใช่เปิ้ลนะ
หลักฐานขนาดนี้ คุณจะแก้ตัวอีกเหรอคุณ
โอ
คุณทำได้ยังไงอะเปิ้ลคุณทำได้ยังไงอะ
โอ คือคือ
คุณออกไปจากบ้านผมเลยนะ คุณออกไปจากบ้านผมเลยออกไป
โอขอโทษยกโทษให้เปิ้ลนะโอเปิ้ลไม่ได้ตั้งใจ มันไม่รู้อ่ะมันคิดว่าแม่เป็นบ้า
คุณป้า คุณจะกล้าพูดแบบนี้เหรอ คุณออกไปเลยนะ คุณออกไปเลยนะออกไป ออกไปจากบ้านผม
โอ้ โอ้ ผู้หญิงแบบนั้นน่ะลูกไม่ต้องไปเสียใจหรอกนะ ผู้หญิงแบบเนี้ยขืนแต่งงานกับลูกไปอ่ะก็มีแต่หมดตัวแน่ๆ
แม่ครับ ผมเป็นห่วงแม่มากนะครับ แล้วก็ ผมขอโทษนะครับที่ ให้เปิ้ลทำแบบนั้นกับแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่เองก็ต้องขอโทษลูกเหมือนกันนะ ที่หลอกว่าแม่ป่วย แต่ตอนนี้แม่สบายดีแล้วนะแม่ยังรอสะใภ้ดีๆอยู่นะลูกนะ หาไวๆนะ
ขอบคุณครับแม่
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
บางรักชาแนล